กิจ4โมงครึ่งนะครับผม261กับ48ครับรอบนี้ก็จะเข้าที่61นะครับผม61เป็น2ตัวเน้นด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้วิ่งรุด1ด้วยครับผม รอบพิเศษครับผมพิเศษ5โมงครึ่งนะครับผม107กับ80ครับรอบนี้ก็จะเข้าวิ่งรูดศูนย์ครับผมวิ่งรูดศูนย์ล่างบนนะครับผมเจาะไม่เข้าครับผมจะได้วิ่งรูดศูนย์ล่างบนนะครับผม รอบปกติครับผม6โมงครึ่งนะครับผมก็ได้809กับ70ครับผมก็ได้วิ่งรูดศูนย์ล่างบนครับผมเข้าวิ่งรูดล่างบนเลยนะครับผมแต่ตัวเจาะก็ไม่เข้าเหมือนเดิม รอบ VIP ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผม275กับ85รอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี่ก็จะได้5เด้งนะครับผมสายวิ่งรูดนี่ก็จะได้5เด้งสำหรับสายเจาะก็จะเข้ารอบ2ตัวบนรอบเฉพาะกิจครับผม61เป็นตัวเน้นด้วยครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับเฉพาะกิจครับผม4โมงครึ่งพิเศษ5โมงครึ่งปกติ6โมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับ เข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ